สวัสดีครับ จากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับ วันนี้เราจะมีรีวิวสินค้ากันก็คือ เป็นเครื่อง AED นะครับ Lifeline นะครับ Lifeline View Defib Touch นี่นะครับ นี่คือเครื่อง ปุ่ม on off แล้วก็ตัวกดช็อคนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเขาเรียกแบตเตอรี่นะครับ ส่วนนี้แผ่นเขาแถมมาให้ในกล่องนะครับ แล้วก็เป็นคู่มือเล็กๆน้อยๆขอดูกล่องหน่อยครับ กล่องหน้าตาเป็นไง นี่คือกล่องเขานะครับ ปิดเลย โอเค นี่ครับเดี๋ยวขอดูดีข้างๆให้ชัดๆหน่อย ปึ๊บอันนี้โอเค นี่ครับ โอเค ว่างเลย นี่ครับร้านเราอยู่ที่ศรีราชนะครับ ส่งด่วนส่งไวภายใน สาม ชั่วโมงนะครับ ลูกค้าสั่งด่วนก็สามารถได้เลย เดี๋ยวเราจะขึ้น คิว อาร์ code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube นะครับ คุณลูกค้าก็ทักหาแอดมินของเราเนี่ยนะครับ มันจะมี คิว อาร์ code ของเป็น Open Chat นะครับ คุณลูกค้าก็ทักได้เลยนะครับ จะมีแอดมินคอยดูแลอยู่ สามสิบ คนเลยนะครับ ทักหานะครับ เราจะไม่คอมเมนต์ข้างใต้ YouTube นะครับ เพราะว่า YouTube เราเยอะมาก อันนี้เราจะไล่ตอบไม่ไหวนะครับ ถ้าเรากดลิงก์ไลน์ไปก็จบเลย โอเค แล้วเราจะมารีวิวกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรา รบกวนลูกค้าสแกน คิว อาร์ code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ สามสิบ คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา ศูนย์แปดสี่ หกห้าแปด หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด หรือ ศูนย์แปดเก้า สี่เจ็ดเก้าเก้าแปดสองสอง นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน สาม ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ